จะบอกว่า ใครที่ติดหนี้ผมอยู่อ่ะ น่าจะรู้ตัวเองนะครับไม่ต้องให้บอก ก็ คืนได้ก็คืนนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็พยายามนึกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าการที่เราไปติดหนี้ใครเขาเนี่ยมันจะทำให้ ชีวิตเราเนี่ยไม่ค่อยรุ่ง มันจะเหมือนมีอะไรมาดึงอยู่ตลอดอ่ะ ชีวิต มันก็บางคนก็อาจจะรุ่งนั่นแหละอาจจะดีแต่ว่า ดีเหมือนก็เหมือนดีไม่สุดนะครับก็เหมือนแบบ พอจะดีจะดีปุ๊บมันก็เหมือนมีอะไรมาฉุด อยู่แบบ อยู่กึ่งๆอ่ะมันไม่สุดสักทีอ่ะสังเกตว่า ดีก็จริงแต่แบบ บางทีมันเหมือนแบบ อะไรลุ่มๆดอนๆกุกกักกุกกักไม่สุดยังไงก็ไม่สุดนะก็ยังไงก็ นะ ช่วยหน่อยแล้วกัน เพราะตอนผม มีน้ำใจผมก็ช่วย ก็ผมก็สังเกตหลายคนเลย ที่ติดผมอยู่อ่ะ ก็ตกงานมั่ง กำลังจะได้แต่ว่าบริษัทก็ ไม่ได้อ่ะสรุปว่าไม่ได้อ่ะ นั่นแหละ ก็พยายามหน่อยแล้วกัน นะครับฝากหน่อย เคลียร์ซะ ในชาตินี้ ไม่ต้องให้พูดเนาะ